ข้าพเจ้าและคณะกรรมการก่อสร้าง ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับโครงการก่อสร้างอาคารกลุ่มปฐมวัย ที่ได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จ เป็นกลุ่มอาคารที่มีความสวยงามเป็นไปตามรูปแบบและความต้องการของโรงเรียน
ข้าพเจ้าในนามของสภาคริสตจักรในประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ที่ได้ดำเนินการก่อสร้างกลุ่มอาคารปฐมวัยจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ นับได้ว่าเป็นกลุ่มอาคารที่มีความสง่างามอีกแห่งหนึ่ง ในโรงเรียนของสภาคริสตจักรในประเทศไทย หวังว่ากลุ่มอาคารปฐมวัย ที่สง่างามนี้จะเป็นสถานที่ให้ความรู้ และพัฒนานักเรียนของเราให้มีศักยภาพที่โดดเด่น และเป็นโรงเรียนชั้นนำในระดับประเทศและในระดับโลก ในนามของสภาคริสตจักรในประเทศไทย ข้าพเจ้าขอรับมอบกลุ่มอาคารปฐมวัยแห่งนี้ และขอถวายกลุ่มอาคารปฐมวัยนี้ ให้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และในนามของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ข้าพเจ้าขอรับกลุ่มอาคารปฐมวัยโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยไว้เป็นทรัพย์สินของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย และขอมอบกลุ่มอาคารปฐมวัยโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยไว้กับโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเพื่อใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ และดูแลเอาใจใส่เพื่อกลุ่มอาคารนี้ จะเป็นสถานที่รับใช้พระเจ้าและรับใช้สังคมสืบไป
กิจการพระเจ้า ได้เริ่มต้น
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการก่อสร้างอาคาร เรียนระดับปฐมวัย ตั้งแต่วันแรกเมื่อเริ่มวางศิลาฤกษ์จนสำเร็จข้าหลายจึงมาร่วมกันที่นี่เพื่อนมัสการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อมอบถวายอาคารปฐมวัยแด่พระองค์ พร้อมกับทูลขอการอวยพรจากพระผู้เป็นเจ้า เพื่อให้การใช้อาคารปฐมวัยหลังนี้เป็นที่ถวายแก่แด่พระผู้เป็นเจ้า เป็นพรสำหรับเด็กนักเรียน ครูบุคลากรและผู้มาใช้บริการทุกคน โดยปราศจากภยันตรายทั้งปวง
ทำ แล้วก็ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ได้เห็น อาคารที่สวยงามนะครับพิธีมอบถวายอาคารเรียนระดับปฐมวัยของโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย การใช้อาคารปฐมวัยครั้งนี้ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นพระพรสำหรับเด็กนักเรียนทุกคน เป็นพระพรสำหรับผู้ปกครอง เป็นพระพรสำหรับครูบาอาจารย์ศิษย์เก่า และเป็นที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้าสืบไป ขอแสดงความยินดีและก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าทรงอวยพระพรเกินกว่าที่เราจะคาดคิดหรือจินตนาการได้ พระเจ้าทรงนำให้เราได้รับที่ดินผืนนี้โดยพระคุณ พระพรจากพระเจ้า การก่อสร้างไม่ใช่เรื่องง่าย เราใช้งบประมาณที่สูง ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างเป็นไปได้ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทยที่ได้ไว้วางใจโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยในการก้าวเดินในแต่ละย่างก้าวของโรงเรียนจนเรามีอาคารปฐมวัยที่สวยสดงดงามในวันนี้